สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องในบทแรกของหนังสือทะมงกับเด็กชายและความหมายของชีวิตนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับหนังสือเล่มนี้อาจจะมันจะเกี่ยวกับว่าหมาตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อทะมงจะผ่านเจ้าของทั้ง6คนนะครับแล้วมัน จะสร้างความสุขให้มันจะสร้างความสุขให้กับ เจ้าของแต่ละคนได้นะครับในเวลาที่พวกเขาต่างสิ้นหวังอาจจะก็ได้นะครับและซึ่งบทแรกของเรานะครับก็คือเกี่ยวกับว่าชายหนุ่มกับสุนัขนะครับซึ่งตัวพระเอกตัวเอกของเรานะ ในเรื่องนี้ก็คือคาซุมาสะนะครับเขาเป็นชายหนุ่มนะครับที่รับ ทำเกี่ยวกับโจรนะครับเขาได้ไปเจอกับหมาตัวหนึ่งที่อยู่ไร้เจ้าของอยู่ตรงร้านสะดวกซื้อระหว่างทางครับเขาก็ได้เจอเขาก็ได้เก็บมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นคือหลังจากสึนามิครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับมันก็สามารถมีเจ้าของมากมายที่เสียชีวิตไปนะครับแล้วคาซุมาสะนะครับก็ได้เก็บไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ลองไปดูว่ามันไม่มีเจ้าของนะคะที่ตามหาอยู่นะครับเขาก็เลยสามารถเลี้ยงได้นะครับซึ่งคาซุมาสะมีพี่สาวคนหนึ่งกับแม่นะครับแม่เขาเป็นโรคความจำเสื่อมก่อนวัยอันควรนะครับก็คือก่อนอายุเยอะครับซึ่ง เพราะคาซุมาสะนะครับเคยไป ขับรถโกคาร์ทนะครับในอดีตตอนเด็กนะครับก็เลยว่าเพื่อนของเขาที่ทำงานอยู่ในกลุ่มโจรนะครับก็จะมาชวนว่าจะให้ขับรถพาไป ปล้นแล้วก็พาเขาไปจับนะครับซึ่งงานนี้จะได้เงินมากกว่าเดิมเยอะเป็นหลายเท่าตัวเลยครับซึ่งกลุ่มคนที่เขาต้องขับรถพาส่งก็คือชาวคนต่างชาตินะครับที่วนเวียนไปขโมยในแต่ละจังหวัดนานนะครับก็คือกลุ่มของมิเกลนะครับมิเกลคือ คล้ายๆคนหลักนะครับแล้วก็มีอีก 2-3 คนนะครับ คาซุมาสะอยากจะหาเงินเพื่อไปรักษาแม่ของเขาแล้วก็เพื่อให้พี่สาวของเขานะครับเขาเลยยอมตกลงไปนะครับซึ่งงานแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะครับงานที่2ก็เช่นกันครับแล้วเขาก็คิดแล้วอีกเขาก็ทำงานแค่ไม่กี่ครั้งนะครับซึ่งมาถึงครั้งสุดท้ายนะครับ ทางมิเกลนะครับก็อยากได้หมาของเขานะครับเพราะว่าเขาเล่าว่ามันเป็นผู้คุ้มครองนะครับแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับเวลาทำทุกอย่างเวลาขับรถไปมาหรือไปเดินเล่นนะครับมันก็คอยจะมองไปทางทิศใต้นะครับ ซึ่งในครั้งสุดท้ายนะครับ เขาไปปล้นที่เดิมนะครับเลยแล้วก็มีคนสามคนนะครับถือกระบองเหล็กมาเขาเลย คาซุมาสะเลยต้องรีบขับรถไปนะครับก็ชิ่งหลบออกจากกำแพงได้นะครับแต่ว่าก็จบก็ไปชนอยู่ดีครับ ก็เลยว่าเขาก็กำลังนอนหมดท่าอยู่ตรงนั้นนะคะก็เห็นมิเกลกำลัง ลากสายจูงของทมงไปนะครับแล้วก็จบไปครับแล้วเดี๋ยวจะมาพูดต่อในบทที่2ต่อนะครับ สรุปนะครับบทแรกนะครับก็คือจะเกี่ยวกับว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ไปเจอกับทะมงแล้วก็เขาจะหาเงิน เพื่อไปรักษาแม่แล้วดูแลพี่สาวของเขานะครับ ซึ่งเขาไม่มีทางอื่นนะครับ เขาเลยต้อง ขับรถพาส่งโจรนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ เผลอขับชนนะครับ แล้วก็ถูกมิเกลนะครับขโมยหมาไปครับ